สารธรรมวันนี้ ไม่ว่าโลกใบนี้จะโหดร้ายกับเราขนาดไหน ขอเพียงเรามีกำลังใจให้กับตัวเอง เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง มีวันว่างก็เข้าวัดบ้าง ทำบุญบ้าง เพื่อเติมพลังให้กับตัวเราเอง เพื่อตัวของเราเอง ธรรมะสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่ วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง นะครับ ช่วงนี้ก็มีโอกาส นำวัตถุมงคลที่ผมได้สะสมมารีวิวให้ ทุกท่านได้ชม ได้สัมผัสกับบารมีของหลวงพ่อเดิมอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับก็ตามคำ เรียกร้อง ของแฟนคลับนะครับ คุณบุญพลนะครับที่คอมมิตเมนต์มาต้องการ อยากจะชม มีดคู่กายของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้มีโอกาสนำมาให้ พี่น้องได้ชมได้สัมผัสกันตามคำเรียกร้องอย่างทันทีนะครับ มีดเล่มนี้ก็ ถือว่าเป็นมีดที่ มีความเข้มขลังมากๆนะครับเพราะว่าช่วงหนึ่ง ที่ผมเจอกับวิบากกรรมของตัวเอง นะครับ ถือว่าแทบจะ เอาชีวิตไม่รอดนะครับ ถ้าไม่ได้มีดเล่มนี้ผมก็คงไม่มีโอกาสที่จะมาได้นั่งคุยกับพี่น้องอย่างนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าจิตผมสัมผัสได้ ช่วงที่ผมเจอวิบากกรรมช่วงนั้น นะครับคลิปวิดีโอเก่าๆพี่น้องก็เข้าไปชม ดูได้นะครับมันมีช่วงหนึ่งที่ ท่านอาจารย์แซมได้ มาสัมภาษณ์ผมนะครับ และผมก็ได้มีดเล่มนี้มาจากท่านด้วยนะครับ มาทำพิธีตอนที่ผมเจอกับวิบากกรรม หนักๆนะครับ นอนลุกไม่ขึ้นนะครับ เวลากินข้าวยังต้องนอนกินนะพี่น้องลำบากมากๆเลยแล้วก็ทรมาน นะครับความเจ็บปวดอย่างไรที่ว่า หนักหนาสาหัสนะครับที่ผมเคยผ่านมาก็ ครั้งนี้ถือว่าหนักสุดๆนะครับ นี่แหละก็ถือว่าโชคดีนะครับที่พี่น้องต้องการอยากให้ ผมได้ นำมารีวิวนำมาให้พี่น้องได้ชมได้สัมผัสอีกนะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตให้ทุกท่านได้ชมเลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมส่วนของ ฝักมีดก่อนนะครับก็เป็น ด้ามงาฝักงาที่เก่าโบราณมากๆนะครับเนี่ย เน้นให้ทุกท่านได้เห็นได้สัมผัสกันชัดๆเลยนะครับ แม้รัดก็สวยงามนะครับเป็นเงินโบราณ นะครับแม้แต่ละเส้นก็มีความสวยงามคลาสสิกนะครับ งาก็มีความฉ่ำเก่ามากๆนะครับ นี่เน้นให้ทุกท่านได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ความเป็นโบราณความเก่า ของมีดเล่มนี้นะครับประวัติความเป็นมาก็ ดีมากๆนะครับ เนี่ยผมก็ได้ มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้ เห็นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอามีดให้พี่น้องชมด้วยกันไปเลยดีกว่านะครับ เนี่ย นะครับชัดเจนมากสวยงามคลาสสิกมีความเข้มขลังนะครับ ใบมีดก็ถือว่าเป็นเหล็กเก่าโบราณ นะครับ ร่องรอยความเป็นธรรมชาติ สนิมกินนะครับชัดเจนมากเลยก็ด้วยกาลเวลานะครับ อันนี้ผมก็ถือว่าเก็บไว้ดีมากๆนะครับผมก็รักษา เช็ดใช้ผ้าชโลมน้ำมันเช็ดทำความสะอาดบ้างนะครับเพื่อ รักษา สภาพความสมบูรณ์ของมีด ให้ได้มากที่สุดนะครับเนี่ย ให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ด้าม ก็เหลาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับมีความสวยงาม คาบไข่ความเป็นธรรมชาติของด้ามชัดเจน ฉ่ำนะครับ เก่าแห้ง นะครับนี่แหละ เสมาใบโพเต็มใบนะครับ ศิลปะการตีมีดของช่างฉิมนะครับนี่พี่น้องก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ใบมีดจะมีความเรียวสวยงามนะครับสัมผัสง่าย ดูแล้วก็ถือว่าสบายตาสบายใจนะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางส่วนฝักไว้ก่อน จะได้เน้นให้พี่น้องได้เห็นส่วนนี้กันชัดๆนะครับเนี่ยคาบไข่ความเป็นธรรมชาตินะครับ เหล็กโบราณ นะครับพี่น้องก็จะเห็นชัดเจนนะครับมีดที่มีอายุร่วม100 ปีนะครับ ถือว่าเป็นมีด ที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างมากมายนะครับ ขออนุญาตซูมให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ทุกท่านก็จะได้สัมผัสกับความสวยความงามความคลาสสิกความเป็นโบราณนะครับ เนี่ย นะครับร่องเลือดก็ลึก นะครับ ชัดเจนนะครับมีดเล่มนี้ถือว่า เป็นมีดโบราณเก่าแท้ตาเปล่านะครับ ดูแล้วสัมผัสง่ายนะครับ นี่แหละพี่น้องถ้าเรามีโอกาสเข้ามาชมเข้ามาศึกษา เข้ามาสัมผัสกับคลิปวิดีโอที่ผมได้มีโอกาสนำ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมมาลงให้พี่น้องได้ชมกันก็ พี่น้องก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่า ธรรมชาติมีดเก่าเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าเราดูบ่อยสัมผัสบ่อยนะครับเราก็จะ เชี่ยวชาญ นะครับสามารถวิเคราะห์ได้นะครับ นี่ให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ นาคก็เป็นนาคโบราณคาบคายความเป็นธรรมชาติชัดเจนนะครับเงิน เส้นแหม สวยงามนะครับละเอียด ก็ถือว่า เป็นมีดที่ มีความคลาสสิก เก่าจากหิ้งจริงๆนะครับเล่มนี้ นะครับ นี่เนี่ยเน้นให้พี่น้องได้เห็นได้สัมผัสกันชัดๆนะครับ นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับผมก็ต้องเรียนกับพี่น้องจากใจจริงนะครับด้วยความรักความปรารถนาดี ซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน นะครับ ท่านใดที่ มีโอกาสเช่ามีดหรือว่าวัตถุมงคล ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมก็จะเน้นความซื่อสัตย์จริงๆนะครับไว้ใจกันได้เลยพี่น้อง นะครับเพราะว่า พูดง่ายว่าเรามีตัวตนนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ต้อง ให้พี่น้องระวังหน่อยนะครับการเช่าวัตถุมงคลอะไรต่างๆบางทีก็เขาเรียกว่า มีโจรเยอะนะครับบางทีเช่าแล้ว ส่งไม่ตรงตามปกบ้างไม่ส่งบ้างนะครับอันนี้ก็ ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะนั้นผมจึงเน้นในความซื่อสัตย์จริงจัง ปรารถนาดีซึ่งกันและกันนะครับ คนเราถ้าเรามีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันแล้ว นะครับมันจะสื่อได้ นะครับ นี่แหละถ้าพี่น้องท่านใดนะครับเข้ามาชมแล้ว สนใจก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทร 0979991983 นะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เนี่ย นะครับนี่แหละวันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ตามคำเรียกร้องของแฟนคลับเลยนะครับก็ได้นำมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน นะครับมีดเก่าโบราณคลาสสิกอย่างไรสัมผัสแล้วสบายตาสบายใจนะครับ เนี่ย นะครับในแต่ละคลิปวิดีโอที่ผมทำก็จะเน้น ให้พี่น้องได้สัมผัสด้วยสายตาของท่านเองให้มากที่สุดนะครับท่านก็จะได้พิจารณา ดูความเก่า ของมีดนะครับมีดโบราณที่มีความชัดเจนมากนะครับ ก็จะนำมาให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากันนะครับในแต่ละคลิปวิดีโอผมก็ได้ คัดสรร มีดที่เก่าโบราณมากๆนะครับ มาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน นะครับเนี่ย สวยงามนะครับ มันเก่าแบบคลาสสิก ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ บริเวณด้ามก็เขาเรียกว่า ความเป็นธรรมชาตินะครับจะชัดเจนเลย เดี๋ยวขออนุญาต ให้พี่น้องได้ เห็นกันชัดๆนะครับเนี่ย นะครับการดูงานเราก็ต้องสังเกตนะครับเพราะว่าการแตกลายงานต่างๆเราก็ต้องมาพิจารณานะครับ นี่ ถือว่าคลาสสิกมากๆนะครับ ก็ด้วยความรักความปรารถนาดีจริงๆนะครับก็จะนำสิ่งดีๆมารีวิวให้ พี่น้องได้ สัมผัสกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ในแต่ละคลิปวิดีโอนะครับ พี่น้องเข้ามาชมแล้วถ้าคิดว่าดี มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมได้มีโอกาสมาโหลดหรือว่าทำคลิปวิดีโอแล้วพี่น้องก็จะได้เข้ามาชม ได้ทันทีนะครับ นะครับก็เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับเป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับ ช่างฉิมก็ต้องถือว่าเป็น สุดยอดบรมครูอีกท่านหนึ่งนะครับที่ตีมีด ปราณีตมีความสวยงามนะครับ ท่านก็เป็น ช่างที่ตีมีด ถวายให้กับหลวงพ่อเดิมมาอย่างยาวนาน นะครับวิชาความรู้อะไรต่างๆก็ หลวงพ่อก็ได้ถ่ายทอดให้เยอะนะครับ ช่างฉิมเพราะว่าท่านก็ได้บวช อยู่กับหลวงพ่อเดิม4 พรรษานะครับช่างฉิม เพราะนั้นแน่นอนนะครับวิชาอาคมต่างๆท่านก็ ถือว่าได้มาเยอะนะครับ โดยเฉพาะการตีมีดนะครับถือว่า เป็นช่างที่ ได้รับ รางวัลชนะเลิศนะครับในการประกวดตีมีดเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็พี่น้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับที่ผมได้มีโอกาสนำมาให้ ทุกท่านได้ชมได้เห็นได้สัมผัสกันนะครับ นะครับก็นี่แหละตามคำเรียกร้องของแฟนคลับเลยนะครับ ท่านเรียกร้องมาผมก็จัดให้นะครับ ธรรมชาติดูง่ายมากๆนะครับ จะเน้นให้ทุกท่านได้เห็นได้สัมผัสด้วยสายตาของท่านเอง นะครับความเก่าเป็นอย่างไรคลาสสิกอย่างไรนะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านครับ ก็10 นาทีกว่าแล้วนะครับก็ถือว่าสมควรแก่เวลา ในวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP หน้านะครับท้ายสุดท้ายจริงๆ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับจงปกปักรักษาให้ พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ แคล้วคลาดปลอดภัย คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ ขอให้ประสบความสำเร็จ สมความปรารถนา จงทุกประการเทอญ ผมสุรพัฒน์มิ่นหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ